เพราะว่าบางท่านเองก็อาจจะคิดว่าสะดวกดีอยู่คนเดียวแล้วไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร ไม่ต้องวุ่นวายกับใครก็เลือกที่จะใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรม ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาเกี่ยวกับการอยู่คนเดียวให้มีความสุขว่าควรจะทำอย่างไรเพื่อให้ตัวเองนั้นมีความสุขในปัจจุบันอย่างถูกต้องถูกธรรมอย่างที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสสอนเอาไว้ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับหลายๆท่านเองก็อาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวบางท่านเองก็ไม่มีคู่ชีวิตบางท่านเองก็อาจจะเลิกรากับคู่ชีวิตหรือบางท่านเองก็อาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่บางท่านเองไม่ได้อยู่กับลูกหลานบางท่านเองขอแยกตัวไปอยู่คนเดียวด้วยเหตุปัจจัยต่างๆเพราะว่าบางท่านเองก็อาจจะคิดว่าสะดวกดีอยู่คนเดียวแล้วไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร ไม่ต้องวุ่นวายกับใครก็เลือกที่จะใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการแต่ลึกๆแล้วก็เกิดความคิดว่าถ้าอยู่คนเดียวแล้วก็ให้มีความสุขแบบถูกต้องถูกธรรมนั้น ควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร ซึ่งในเรื่องนี้นะครับพระพุทธองค์ท่านก็ตรัสในเรื่องของการใช้ชีวิตณปัจจุบันเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดหรือมีความสุขณปัจจุบันไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่เป็นครอบครัวหรือใช้ชีวิตอยู่เป็นคู่หรืออาจจะอยู่คนเดียวก็สามารถที่จะปฏิบัติได้และก็เป็นหนทางที่ถูกต้องถูกทำด้วยนั่นก็คือข้อแรกให้มีความขยันหมั่นเพียรในอาชีพที่เราทำอยู่ ไม่ว่าเราเองจะทำอาชีพอะไรก็ตามเราเองจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านคอยสอดส่องก็คือเอาใจใส่ในงานที่เรากำลังทำอยู่เราตั้งใจทำตั้งใจทำมาหากินและงานนั้นๆที่เราทำจะต้องสุจริตเป็นอาชีพที่ถูกต้องถูกทำไม่คดโกงไม่หลอกลวงไม่ตลบตะแลงหรือเอาลาภต่อลาภไม่เป็นอาชีพที่ทุจริตคือเป็นอาชีพที่เบียดเบียนผู้อื่นเมื่อเราเองทำอาชีพสุจริตแล้วก็ให้มีความขยันหมั่นเพียรจนสามารถที่เราจะกระทำการงานนั้นๆให้ดีแล้วสามารถบอกสอนแจกจ่ายหรือช่วยเหลือคนอื่นได้การที่เราทำงานแบบนี้จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เรานั้นมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันถึงแม้ว่าเราเองจะอยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ ส่วนประการที่สองพระพุทธองค์ให้เรานั้นเป็นผู้ที่รู้จักการเก็บรักษาทรัพย์ ก็คือเราทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยจากอาชีพที่สุจริต และเมื่อเราเองมีเงินเหลือก็ให้รู้จักการเก็บรักษาให้ดี ให้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย ให้ปลอดภัยจากน้ำท่วม ให้ปลอดภัยจากไฟไหม้ หรือให้ปลอดภัยจากคนที่คอยจ้องจะผลาญทรัพย์เรา อย่างเช่นญาติพี่น้อง หรือลูกหลานที่คอยจ้องจะเอาทรัพย์ของเรา ก็ต้องรู้จักเก็บรักษาให้ปลอดภัย เพราะการที่เรามีเงินเก็บหรือมีทรัพย์สมบัติอยู่ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้การใช้ชีวิตของเราณปัจจุบันมีความสุขได้ ถึงแม้ว่าเราเองจะอยู่คนเดียว ถ้ามีทรัพย์เก็บหรือมีเงินทองเก็บ ก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุข ส่วนประการที่สามพระพุทธองค์ให้เรานั้นคบหามิตรที่ดี รู้จักคบหากัลยาณมิตร ไม่คบมิตรชั่ว ไม่คบมิตรพาล เพราะการที่เราเองไปคบคนพาล คนทุศีล คนไม่ดี การที่เราเองจะเข้ามาอยู่ในศีลในธรรม หรือการได้ฟังธรรม การมีศรัทธาก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อเราไม่มีศรัทธา ความแยบคายก็จะไม่มี เราก็จะไม่รู้ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล เมื่อเราไม่รู้ในเรื่องของกุศลอกุศล แน่นอนว่าจะทำให้เรานั้นไม่มีสติสัมปชัญญะ และเมื่อเราเองไม่มีสติสัมปชัญญะ ก็ยากที่จะสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายและใจได้ คือไม่สามารถที่จะทำกายทำวาจาและทำใจให้สะอาดได้ ฉะนั้นการที่จะอยู่กับปัจจุบัน คืออยู่กับกาย อยู่กับเวทนา อยู่กับจิต หรืออยู่กับธรรม หรือเจริญสติปัฏฐานสี่ได้ก็ยาก ฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านจึงให้เรานั้นควรรู้จักการคบหากัลยาณมิตร หรือคบเพื่อนที่ดี อย่างเช่นคนที่มีศรัทธา คนที่มีศีล คนที่มีจาคะ หรือคนที่มีปัญญา ถ้าเขาเหล่านั้นมีศรัทธา มีศีล มีจาคะ และมีปัญญา ก็ให้คบหาตามศึกษาตามเรียนรู้จากเขา หรือถ้าเราเองไม่มีใครเลยที่เป็นเพื่อนที่ดี เราเองก็คบหาคำสอนของพระพุทธเจ้า คบหาอริยมรรคมีองค์8 คบหาอริยสัจสี่เป็นกัลยาณมิตร เพราะว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้นเป็นเพื่อนที่ดี เป็นสหายที่ดี เป็นมิตรที่ดีกับเรา เพราะจะนำพาให้เรานั้นออกจากกิเลสได้ การสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็จะมีความสุขได้ ส่วนประการที่4นั้น พระพุทธองค์ให้เรารู้จักใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ คือให้รู้จักการได้มาของทรัพย์สมบัติว่าได้มาอย่างไร ได้มาแล้วต้องใช้อะไรบ้าง ให้รู้จักว่ารายได้ของเราจะต้องมากกว่ารายจ่าย รายจ่ายของเราจะต้องน้อยกว่ารายรับ การที่เราเองรู้รายรับรายจ่ายแบบนี้ ก็จะนำพาให้เรานั้นสามารถที่จะใช้เงินทองไปในทางที่ถูกต้องถูกทำได้ ถ้าเราเองมีรายได้ไม่มาก มีเงินเก็บน้อย เราเองก็ใช้จ่ายให้มันสมดุลพอเพียงแก่ฐานะ อย่าไปฟุ่มเฟือย อย่าไปสุรุ่ยสุร่าย ส่วนถ้าเรามีรายได้มาก มีเงินทองมาก ก็อย่าใช้จ่ายฝืดเคืองนัก จนนำพาให้ตัวเองลำบาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราเองได้เงินมาโดยถูกต้องถูกทำ เราเองก็รู้จักใช้จ่ายให้มันสมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ก็เลี้ยงดูแลตัวเองให้อิ่มหนำ เลี้ยงดูแลพ่อแม่ หรือคนในครอบครัวให้มีความสุข และเมื่อมีเงินเหลือก็ให้รู้จักแบ่งทำบุญอย่าประมาท และที่สำคัญจะต้องมีปัญญา ไม่หลงไม่มัวเมาไม่กำหนัด อยู่ในทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ เพราะวันหนึ่งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมันก็จะเสื่อมไปจากเรา หรือถ้าทรัพย์สมบัติเหล่านั้นยังไม่เสื่อม เราเองก็จะเสื่อมจากมัน หรืออาจจะตายไปก่อน นี่คือสัจจะความจริง ฉะนั้นถ้าเราเองใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ รู้จักเลี้ยงตัวเอง รู้จักเลี้ยงคนในครอบครัว รู้จักทำบุญ และเห็นโทษเป็นเครื่องสลัดออก การใช้ชีวิตของเราถึงแม้ว่าจะอยู่คนเดียว ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญณปัจจุบันครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่อยากจะรู้ว่าการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวจะทำให้ชีวิตนั้นมีสุขอย่างไร ก็ให้มีความขยันในอาชีพ รู้จักเก็บรักษาทรัพย์ ให้รู้จักการคบกัลยาณมิตร รู้จักการคบหาคนดี และใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ การใช้ชีวิต4แบบนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เรานั้นมีความสุขณปัจจุบันครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือน และมาสนับสนุนทุกช่องทางอนุโมทนาบุญครับ